ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Lavilus และตอนนี้ทุกคนก็กำลังรับชมเกม Black Clover M กันอีกเช่นเคย เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากที่อัปเดตล่าสุดที่เพิ่งผ่านไปเนี่ย ตอนนี้เนี่ยก็ได้เข้าสู่ต้นเดือนเมษาเป็นที่เรียบร้อย Black Clover M เนี่ยก็ได้มีการอัปเดตใหญ่เข้ามาอีกครั้งนะครับผมเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาสรุปให้ฟังนะครับว่าอัปเดตใหญ่ล่าสุดของ patch วันที่ สอง เมษาที่ผ่านมาเนี่ยมีอะไรเข้ามาใหม่บ้าง มีกิจกรรมอะไรมาใหม่บ้าง หรือว่าจะมีตู้กาชาตัวละครอะไรมาใหม่บ้างนะครับผมเดี๋ยวเราไปสรุปกิจกรรมแล้วก็สรุประบบต่างๆที่ได้อัปเดตเข้ามา แล้วก็มีสนามประลองแบบ real time อย่างที่ทุกคนกำลังต้องการเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสนามประลอง real time แบบโหมดปกติที่สามารถเลือกตัวซ้ำกันได้ หรือว่าจะเป็นโหมด Pick Ban ที่ไม่สามารถเลือกตัวซ้ำกันได้นั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะพามาดูไปทีละอย่างเลยนะครับผมเดี๋ยวเริ่มจากตู้กาชาก่อนเลยแล้วกันนะครับว่าอัปเดตล่าสุดที่ผ่านมามีกาชาอะไรเข้าตู้ มีตัวอะไรมาใหม่บ้างนะครับผมไปดูกันเลย เข้ามาสู่หน้าตู้อัญเชิญเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และตัวละครที่อัปเดตเข้ามาใหม่ล่าสุดเนี่ยก็คือตัวละครซีซั่นหกในเซิร์ฟไทยของเราได้แก่ยามิ Festival แล้วก็ลัก Festival นั่นเองนะครับผมนี่หน้าตาตัวละครก็จะประมาณนี้เลยครับทางการแล้วก็ costume ตัวละครเนี่ยจะเป็นแบบใหม่หมดเลยเนี่ยยามิ Festival ก็เป็นแบบนี้ส่วนลักนี่ก็เป็นชุดเหมือนคุณหนูเลยนะครับค่อนข้างที่จะเท่หล่อเท่กันทั้งคู่เลยสำหรับใครที่อยากจะได้ตัวตีบอสดีๆเนี่ยผมแนะนำไปเป็นยามิ Festival สีเขียวที่เป็น Attacker นะครับผมบอกเลยว่าเก็บ stack จาก skill หนึ่งแล้วก็ ulti ค่อนข้างที่จะแรงมากๆเป็นตัวตีบอสที่ไม่แพ้กับไลอาเลยทีเดียว แต่ถ้าใครอยากจะเอาไป พี วี พี ก็สามารถทำได้แต่อาจจะต้องใช้ดาวเยอะหน่อยนะครับแต่ว่ากับตัวลักเองเนี่ยจะค่อนข้างเล่นค่อนข้างยากนะครับผมไม่ว่าจะเป็น skill ของลักที่มีเงื่อนไขจะต้องทำยังไงถึงจะสามารถเคาน์เตอร์ได้อย่างคุ้มค่านะครับผมลักก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในตัวละคร พี วี พี แต่ว่าเงื่อนไขก็จะยากนิดนึงแต่ถ้าใครชอบตัวไหนก็จัดกันได้นะครับสำหรับตู้ rate up และแน่นอนว่ามีตู้อัญเชิญหน้า skill ตู้อัญเชิญ Step Up สำหรับคนที่เป็นสายเติมเพชรซี่นะผมและตู้อัญเชิญอุปกรณ์ Step Up ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมถึงมีตู้อุปกรณ์เข้ามาแบบนี้ด้วยนะครับผมไม่พอนะครับยังจะมีในส่วนของอัญเชิญอุปกรณ์ ซึ่งตู้อัญเชิญอุปกรณ์อันเนี้ยมันก็จะได้ในส่วนของอุปกรณ์ แอล อาร์ แบบนี้ และเปอร์เซ็นต์น้อยมากๆทั้งที่เราก็ฟาร์ม drop ได้ แต่มันก็เอาตู้ยัดเข้ามาซะอย่างนั้นสำหรับคนที่ขี้เกียจฟาร์มหรือยังไงผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแล้วก็ใช้ตั๋วอัญเชิญเนี่ยเป็นตั๋วเดียวกับตั๋วกาชาที่เอาไว้อัญเชิญตู้ซีซั่นหรือตัวละครเลยทีเดียวนะก็เอาจริงผมไม่ค่อยแนะนำตู้นี้เท่าไหร่นะถ้าจะต้องอัญเชิญจริงๆเนี่ยอันนี้เราฟาร์มได้เนาะก็เอาตั๋วเนี่ยมาเปิดตู้ rate up หาตัวละครใหม่ๆหรือว่าการ์ดใหม่ๆดีกว่ากันแล้วกันเนาะก็ประมาณนี้นะครับตอนนี้ตู้ฟาน่าสามตาก็เหลือแค่สิบสี่ชั่วโมงแล้วนะครับตู้อัญเชิญ rate up ก็วันสุดท้ายแล้วเหมือนกันสำหรับใครที่ยังไม่ได้เปิดก็อย่าลืมไปเปิดให้ครบการันตีด้วยนะครับใครเปิดค้างไว้เนี่ยก็ไปจัดให้เรียบร้อยก่อนที่ตู้จะออกไปนะฮะไม่งั้นจะมาเสียใจที่หลังไม่ได้นะและตอนแรกนะครับผมเป็นกังวลเหลือเกินว่าหลังจากซีซั่น ห้า เข้าสู่ซีซั่นหก ที่จะมียามี Festival หรือว่า Luck Festival เข้ามาเนี่ยจะไม่สามารถใช้กุญแจไขประตูแห่งการพบพานในการเลือกตัวละครใดตัวละครหนึ่งเนี่ยมาครอบครองนะครับผมแต่ว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับผมสามารถที่ยังใช้ประตูแห่งการพบพานเนี่ยในการเลือกตัวละครที่เราต้องการได้ไม่ว่าจะเป็นยามิอย่างที่ผมเลือกเนี่ยผมเลือกยามิมานะครับผมเพราะว่าผมมีลักแล้วจากการเปิดกาชาไปเนาะผมก็เลือกมาเป็นยามิในส่วนที่ขาดสำหรับสายสะสมตัวละครเนี่ยต้องบอกเลยว่าถูกใจสิ่งนี้แล้วก็ quest ในการทำตัวละครเนี่ยค่อนข้างที่จะง่ายกว่าที่ผ่านมาเยอะเลยนะที่ผ่านมาเนี่ยต้องใช้เวลาในการทำ quest กุญแจเนี่ยหลายวันบางคนใช้เวลาอาทิตย์หนึ่งบางคนใช้เวลาแบบมากกว่านั้นเพราะว่าอาจจะไม่ค่อยมีเวลาเล่นแต่ว่า quest เหล่านี้เนี่ยสามารถทำให้เสร็จได้ภายในหนึ่งวันถ้าเกิดว่าคุณมาอ่านดีๆเนี่ยวันสองวันสามวันไม่เกินนี้ก็จะสามารถได้ตัวละครจากประตูแห่งการพบพานได้แล้วถือว่าเป็นการอัปเดตมาที่ค่อนข้าง work มากๆเพราะว่า quest ก็ทำง่ายตัวละครจากกุญแจก็ยังไขได้สำหรับตู้ซีซั่นนะครับ happy สุดๆไปเลยเนาะสำหรับอันนี้แล้วก็มาถึงส่วนกิจกรรมนะครับที่มีการอัปเดตเข้ามาใหม่ล่าสุดเนี่ยก็เป็นกิจกรรมปิกนิกฤดูใบไม้ผลิอันน่าตื่นเต้นนะครับผมอันนี้ก็จะคล้ายๆกับกิจกรรมทำเบนโตะรอบที่แล้วก็คือการที่เราจะต้องทำภารกิจตามหาวัตถุดิบต่างๆอย่างผมเนี่ยทำค้างไว้เนี่ยผมก็เอามารับเนี่ยเห็นไหมครับมันต้องต้องส่งของขวัญให้เพื่อนใช้พลังงานใช้ตั๋วความทรงจำซื้อไอเทมอัปเกรดอุปกรณ์ต่างๆนานาเพื่อเอาวัตถุดิบต่างๆนะครับผมมาทำกิจกรรมทำตะกร้าปิกนิกนะครับผมอยากจะทำให้ใครเนี่ยเอาตะกร้ามาไว้ก่อนแล้วเราจะทำแอปเปิลเนี่ยผมทำแอปเปิลใช่ไหมได้สองอันผมก็สร้างขึ้นมาผมก็จะได้ตะกร้าแอปเปิลแล้วตะกร้าแอปเปิลเนี่ยสามารถเอาไปให้ยามิได้นะครับตะกร้าขนมปังเอาไปให้โนเอลและตะกร้าเครื่องดื่มเนี่ยหรือว่าผลไม้ต่างๆเนี่ยเอาไปให้แมกนาซึ่งของรางวัลก็จะแตกต่างกันออกไปอันนี้สำหรับใครที่เคยเล่นกิจกรรมเบนโตะมันก็จะคล้ายๆกันนะครับไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่เลยสิ่งที่ต่างกันออกไปก็คือเปลี่ยนจากเบนโตะมาเป็นตะกร้าปิกนิกแล้วก็ส่งของขวัญให้กับตัวที่เราทำมาได้แล้วเราก็จะได้ของมาเป็นอย่างนี้เลยก็ถือว่าทำค่อนข้างง่ายแจกง่ายนะผมสำหรับกิจกรรมตะกร้าปิกนิกอันนี้เนาะแค่ทำภารกิจไปเรื่อยเล่นเกมทุกวันยังไงทุกคนก็น่าจะทำได้กันอยู่แล้วนะครับกิจกรรมพิชิตหอคอยเกียรติยศนะครับอันนี้จะเป็นกิจกรรมที่เราจะต้องมาพิชิตหอคอยเกียรติยศในท้าทายจำกัดตรงนี้นะครับเข้ามาเนี่ยจะมีหอคอยเกียรติยศทางซ้ายนะครับผมจะเป็นหอคอยที่ไม่นับของนะครับใช้ของเท่ากับบอทใช้ดาวเท่ากับบอทเลยเหมือนที่เราเคยเล่นและแต่ละชั้นเนี่ยก็จะได้รับรางวัลต่างๆจนถึงชั้นสิบห้าเลยเนาะอันนี้ผมยังไม่ได้เล่นเลยเพราะว่าเมื่อวานไม่มีเวลาเนาะเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะเริ่มเล่นตั้งแต่ชั้นหนึ่งเนาะวันหนึ่งเนี่ยก็จะสามารถลงได้ทั้งหมดสามชั้นนะครับลงไปจนถึงชั้นสิบห้าก็จะได้ของรางวัลครบแถมได้ของรางวัลจากกิจกรรมตรงเมื่อกี้ที่ผมเข้าไปดูด้วยก็คือตรงนี้พอถึงชั้นสิบห้าเนี่ยคุณก็จะได้ของรางวัลตามนี้เลยนะครับเนี่ยระหว่างทางก็จะได้หีบต่างๆที่อัพพรสวรรค์เอยหินตีบวกเอยที่อัพเลเวลตัวละครหินตีบวกเครื่องปัดดับนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าเป็นของแถมแล้วกันเนาะเล็กๆน้อยๆแต่ถือว่าไม่แย่นะครับไม่แย่สำหรับกิจกรรมพิชิตหอคอยเกียรติยศนั่นเองครับกิจกรรมประลองสุดเดือดนะครับอันนี้เนี่ยเป็นกิจกรรมที่เราก็ พี วี พี ธรรมดาเนี่ยแหละครับก็ไม่รู้ว่าต้องชนะไหมนะแต่อาจจะแค่ พี วี พี นะครับผม ทำไปจนถึง สี่สิบ รอบเนี่ยคุณก็จะได้รับหีบเลือกอุปกรณ์ แอล อาร์ แต่ที่เป็นไฮไลท์เลยเนี่ยก็คือกล่องอัญเชิญหินปลุกเสกสีม่วงที่จะสามารถสุ่มได้รับหินปลุกเสกเนี่ยระดับสีทองขึ้นไปถ้าดวงดีก็อาจจะได้สีม่วงเลยเนาะสำหรับใครที่กำลังมองหาหินปลุกเสกเพิ่มเติมสนามประลองสุดเดือดไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับกิจกรรมพิชิตด่านสะสมดาวนั่นก็หมายความว่าถ้ากิจกรรมนี้ผมพูดถึงแปลว่าเนื้อเรื่องได้ถูกอัปเดตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมล่าสุดได้มีเนื้อเรื่องใหม่อัปเดตเข้ามาแล้วก็ได้มี dungeon พิชิตดาวอันใหม่ที่เป็น dungeon ความสัมพันธ์มาให้ลงแล้วผมก็ทำไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสะสมดาวได้ทั้งหมด สามร้อยเจ็ดสิบแปด ดวงก็จะได้ตั๋วเพิ่มตรงนี้อีกห้าตั๋ว สามร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ทำเนื้อเรื่องใหม่ตรงนี้นะครับผมสามารถเข้าไปทำได้แล้วก็เข้าไปลงด่านความสัมพันธ์อันใหม่เพื่อรับของแจกเพิ่มเติมกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมมารับตั๋วในกิจกรรมเมื่อกี้กันด้วยนะอย่างตอนนี้ผมรับไปแล้วนะครับผมกิจกรรมก็ได้หายไปเป็นที่เรียบร้อยนั่นหมายความว่าณปัจจุบันนะครับดาวน่าจะจบอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นอย่างสูงนะครับเห็นป่ะที่ผมรับไว้ก่อนหน้านี้ยังไม่ได้รับกิจกรรมยังอยู่แต่พอรับปุ๊บผมเข้ามาดูอีกทีกิจกรรมมันก็ไม่อยู่แล้วนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับในเรื่องใหม่แล้วก็ด่านใหม่นะฮะที่อัปเดตเข้ามาอีกหนึ่งระบบไฮไลท์นะครับของอัปเดตนี้ก็คือการผสมเครื่องประดับที่เราไม่ใช้แล้วเพื่อหาเครื่องประดับ แอล อาร์ ชิ้นต่อไปนะครับปกติแล้วเนี่ยเมนูผสมต่างๆเนี่ยจะอยู่ในส่วนของวาเนซ่าแต่ตอนนี้เนี่ยของวาเนซ่าจะเหลือแค่ประดิษฐ์หินอัปเกรดประดิษฐ์อุปกรณ์แล้วก็แยกชิ้นส่วนเท่านั้นนะครับส่วนพวกประดิษฐ์เครื่องประดับข้างบนเนี่ยหายไปบางคนเนี่ยยังไม่ทราบนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยประดิษฐ์เครื่องประดับเนี่ยย้ายไปอยู่ที่ตัวละครลักนะครับผมสร้างเครื่องประดับเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการสร้างเครื่องประดับด้วยอุปกรณ์ต่างๆหรือว่าจะเป็นการผสมอุปกรณ์นะครับหรือว่าผสมเครื่องประดับที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาล่าสุดโดยการที่เราเนี่ยจะสามารถเอาเครื่องประดับที่เราไม่ได้ใช้อย่างผมเนี่ยใส่ ยู อาร์ อันที่ผมไม่ได้ใช้ลงไปประมาณนี้นะครับผมหกชิ้นปะหกชิ้นเนี่ยเราจะสามารถมีโอกาสได้เครื่องประดับ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยู อาร์ แล้วก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แอล อาร์ ซึ่งถือว่าเป็นสัดส่วนที่ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะสำหรับคนที่หาเครื่องประดับ แอล อาร์ อันใหม่เนี่ยกดผสมไปได้เลยแล้วก็มาลุ้นว่าให้มันออกเครื่องประดับ แอล อาร์ อ่ะอย่างนี้ถือว่าขาดทุนนะครับแต่ไม่เป็นไรเพราะว่าเครื่องประดับเหล่านี้เนี่ยบางคนดองไว้ค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องประดับ ยู อาร์ หรือว่าเครื่องประดับ เอส อาร์ ที่คุณไม่ได้ใช้เนี่ยคุณก็สามารถที่จะเอามาผสมได้นะครับผมอย่างสมมุติว่าผมผสมเครื่องประดับ เอส อาร์ ทั้งหมดเลยเนี่ย ถ้าเกิดว่าผมใส่ทั้งหมด สิบ ชิ้นนะครับผม มันก็จะมีสิทธิ์ที่จะออก ยู อาร์ ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะออก แอล อาร์ เหมือนกันนะครับสำหรับใครที่มีเครื่องประดับเหลือๆก็มาลองดูว่าจะผสมอะไรเพื่อหาประดับ แอล อาร์ ชิ้นใหม่ๆเนาะผมเชื่อว่าเล่นมาจนถึงตอนนี้หลายคนเนี่ยก็คงมีประดับ เอส เอส อาร์ ที่ไม่ได้ใช้หลายอันเนาะก็อย่าลืมเอามาผสมเพื่อหา หรือว่าลุ้นชิ้นใหม่กันได้ในระบบผสมเครื่องประดับนะครับผมไม่ว่าจะเป็นผสมแบบเป็นสร้อยไปเจาะจงเอาสร้อยเลยหรือเอาแหวนเลยหรือเอาต่างหูเลยเนี่ยมันก็จะสามารถทำได้เช่นกันแต่ว่ามันก็จะใช้ของประเภทเดียวกันเนาะถ้าจะเอาต่างหูก็ต้องใช้ต่างหูทั้งหมดถ้าจะเอาสร้อยคอใช้สร้อยคอทั้งหมดจะเอาแหวนใช้แหวนแต่ถ้าจะครบเซตก็คืออะไรก็ได้แล้วมันก็จะสุ่มอีกที เนาะประมาณนี้นะครับสำหรับระบบผสมเครื่องประดับนะครับก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียว อีกหนึ่งอัปเดตที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับนั่นก็คือ dungeon อุปกรณ์ระดับสูงนะครับผม dungeon อุปกรณ์ระดับสูงเนี่ยจะสามารถลงได้ทั้งหมด สาม ดัน ซึ่งแต่ละดันเนี่ยจะสามารถ drop อุปกรณ์ที่เป็นเซตใหม่นะครับผมแตกต่างกันซึ่งแต่ละเซตเนี่ยผมจะยังไม่ขอลงลึกเรื่อง stat แล้วกันเนาะลองไปอ่านดูกันเองเนาะอันนี้จะเป็นสีเขียวสีฟ้าและก็สีแดง ซึ่งเซตใหม่เนี่ยก็จะมี stat ที่ต่างกันผลที่ต่างกันต่างๆ นานานะครับผมแล้วก็ทุกๆวันเนี่ยมันจะลงได้วันละสามครั้ง แต่ว่ายิ่งเราลงมากเท่าไหร่เนี่ยมันยิ่งใช้รองเท้าเยอะขึ้นมากเท่านั้นเนี่ยรอบแรก สามสิบ รอบสองเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่แต่รอบสุดท้ายเนี่ยน่าจะประมาณร้อยหนึ่งมั้งครับต่อรอบเนาะแต่ว่ามันจะการันตีในส่วนของ แอล อาร์ ที่เป็นเซตใหม่ให้เลยนะครับแล้วแน่นอนว่าหลังจากที่ลงครบ เก้า รอบเนี่ยก็คือวันหนึ่งเนี่ยมันลงได้สามรอบใช่ป่ะลงสามวันเนี่ยคุณจะได้หีบเลือกอุปกรณ์พิเศษหนึ่งอันที่จะสามารถเลือกอุปกรณ์เซตพิเศษมาได้นะครับผมอันนี้ก็ไปอ่านดูแล้วกันว่ามีใครที่เหมาะที่จะใช้เซตพวกนี้บ้างไหมนะครับผมสำหรับอุปกรณ์ใหม่ก็เพิ่มความหลากหลายในการเล่นมากขึ้นนั่นเองนะครับผมแต่ว่าอุปกรณ์เหล่านี้เนี่ยมันไม่ได้ drop แค่ dungeon อุปกรณ์ระดับสูงนะครับมันสามารถ drop ได้ใน dungeon ทั่วไปเหมือนกันเนี่ยเห็นปะมันเพิ่มโอกาสในการ drop เซตใหม่กับ dungeon พลังเทคนิคแล้วก็ sense นะครับผมทั้งสามสีเลยเพียงแต่ว่ามันไม่ได้การันตีในส่วนของอุปกรณ์แค่นั้นเองแต่ว่า dungeon ที่มันอยู่ในท้าทายจำกัดที่ลงได้วันละสามรอบมันจะสามารถการันตีสีของอุปกรณ์หรือว่าการันตีว่ามันเป็นเซตใหม่แน่นอนแต่ว่ามันจะได้แค่ชิ้นเดียวต่อหนึ่งรอบนะครับเท่าที่ผมลองลงดูก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับอุปกรณ์ใหม่แล้วก็ dungeon ใหม่ที่ลงได้วันละสามรอบเนาะใครที่อยากลองเซตใหม่ก็อย่าลืมมาลงทุกวันด้วยนะครับใช้รองเท้าเยอะนิดหน่อยแต่ว่าการันตีได้ชัวร์อาจจะเป็นเซตที่คุณกำลังตามหาอยู่ก็ได้มาในส่วนของการอัปเดตสนามประลอง real time นะครับผมที่เป็นไฮไลท์ไม่แพ้กับระบบอื่นเลยเนี่ยก็จะมีในส่วนของโหมดผู้ชมนะครับผมซึ่งสมมุติว่าผมเนี่ยอยากจะเป็นผู้ชมใช่ไหมผมก็กดเข้ามามันก็จะมีให้เลือกว่าอ่าโหมดเลือกและแบนหรือว่าจะเป็นโหมดทั่วไปอ่ะสมมติผมเลือกโหมดเลือกและแบนปุ๊บตัวผมเองเนี่ยก็จะเข้ามาเป็นผู้ชมของห้องนี้เนาะเราจะสามารถกรอก เอ ไอ ดี เพื่อเชิญให้ผู้เล่นมาลงฝั่งซ้ายและขวานะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเป็นผู้ชมได้ก็สำหรับระบบการแข่งขันแบบ competitive ในอนาคตเนี่ยของเกม Black Clover M น่าจะเข้มข้นขึ้นนะครับเพราะว่ามีโหมดผู้ชมด้วยสำหรับนักพากย์แล้วก็มีในส่วนของประลองแบบเลือกและแบนด้วยนะครับผมซึ่งการประลองแบบเลือกและแบนกับการประลองแบบปกติมันต่างกันยังไงเมื่อวานเนี้ยผมได้ไปลองเล่นกับช่องแชทแล้วนะครับผมการประลองแบบทั่วไปเนี่ยก็จะเหมือนการประลองที่ผ่านมาเลยคือทุกคนเนี่ยจะสามารถใช้ตัวละครซ้ำกันได้ทีมเหมือนกันได้นะครับผมซ้ำกันได้แบบสมมติว่าผมเล่นทีมแดงล้วนเขาก็เล่นทีมแดงล้วนใช้ตัวละครซ้ำกันได้แอตตามืดแอตตามืดเจอกันอะไรเงี้ยหรือว่าจูเลียสอะไรเงี้ยสามารถเจอกันได้ซ้ำกันได้หมดวัดกันที่ความเร็วเนาะอันนี้มันก็จะเป็นเหมือนการแข่งขันทั่วไปที่ผ่านมาแต่ว่าในโหมดของการประลองแบบเลือกและแบนนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูนะครับใน stream เมื่อวานผมมาได้ลองเล่นกับช่องแชทเนาะน้องบอสน้องโนอาไปเนี่ยก็คือสมมุติว่าผมได้เลือกก่อนแล้วผมเลือกในส่วนของตัว Black Asta มาเนี่ยฝั่งตรงข้ามจะไม่สามารถเลือก Black Asta ได้แล้วอ่าเข้าใจใช่ไหมคือ มันเหมือนประมาณว่าไม่สามารถเลือกตัวซ้ำได้อะเนาะถ้าใครเล่น อาร์ โอ วี ใน rank Diamond ขึ้นไปอะมันจะไม่สามารถเลือกตัวซ้ำได้เหมือนกันเลยครับแบบนั้นเลยมันจะไม่มีการแบนนะมันจะไม่ได้แบบว่าแบนเจาะตัวไปเลยว่าห้ามใช้ตัวนี้ตัวนี้แต่ว่ามันเป็นการเลือกและแบนไปในตัวก็คือสมมติว่าเราเลือกตัวไหนมาก่อนฝั่งตรงข้ามจะหมดสิทธิ์ในการเลือกตัวนั้นทันทีทำให้เกิดการต้องปั้นตัวหลากหลายขึ้นปั้นอุปกรณ์หลากหลายขึ้นมีการแก้ comp กันไปกันมาผมบอกเลยว่าระบบ พี วี พี Real Time แบบเลือกและแบนเนี่ยจะเข้ามาเปลี่ยนวงการ พี วี พี ค่อนข้างมากนะผมทำให้การ พี วี พี เนี่ยค่อนข้างที่จะมันและดุเดือดขึ้นแล้วผมก็รอรับชม พี วี พี แบบเลือกและแบนเนี่ยแบบเนี้ยในการแข่งขันแบบระดับใหญ่ๆเนาะแบบที่ บี ซี เอ็ม เขาจัดที่ผ่านมารอบนี้ผมบอกเลยว่าถ้ามีนะเข้มข้นมากๆการแก้ทีมการแก้ทางกันเนี่ยค่อนข้างที่จะตึงแน่นอนแล้วทำของเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าไม่มีวันจบสิ้นเพราะต้องทำเผื่อเราไม่ได้เลือกตัวนั้นเราต้องก็มีตัวของตัวสำรองเพื่อที่จะมาปิดทีมนู้นทีมนี้แก้ตรงนู้นตรงนี้อีกนะครับผมบอกเลยว่าเป็นเสน่ห์ในการ พี วี พี อย่างแท้จริงสำหรับใครที่เป็นสาย พี วี พี เนี่ยโหมด พี วี พี Real Time ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับสรุปอัปเดตใหญ่ที่ผ่านมาวันที่สองเนี่ยหลักๆก็คงประมาณนี้นะครับผมบอกเลยว่าเนี่ยไฮไลท์ก็คือ พี วี พี Real Time แบบเลือกและแบนเนาะไหนจะเป็นในส่วนของอุปกรณ์เซตใหม่ dungeon ใหม่ต่างๆเนื้อเรื่องใหม่ให้เราได้เก็บเพชรกันแล้วก็ตัวละครใหม่นะครับผมอย่าลืมไปเปิดกันนะครับไม่ว่าจะเป็นยามิหรือลักบอกเลยว่าควรจะมีหรือควรจะหามาสะสมเป็นอย่างยิ่งเลยเพราะว่าหล่อเท่ทั้งคู่นะฮะผมก็วันนี้ก็คงประมาณนี้นะครับสำหรับ Black Clover M ใครที่ยังไม่ได้ลองเล่นดูหรือว่าอยากจะกลับมาลองเล่นยามิหรือว่าอยากลองเล่นลักเนี่ยก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้ description คลิปนี้เลยนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe ช่อง Lavilus เนี่ยผมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมผม stream ทุกวันนะครับยกเว้นวันอาทิตย์หรือถ้าวันไหนหยุดเนี่ยก็จะแจ้งไว้ในชุมชน YouTube ให้ทราบโดยทั่วกันนะครับผมเจอกันใหม่ใน live stream สวัสดีทุกคนนะครับ